สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นอีกคือเก่านะครับ เมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชม ส้มบุดาเบบีคือเก่านะครับเนาะคือช่วงนี้เฮ็ดดอกบัว ของ พระพุทธเจ้าน้อยปางประสูตินะครับเนาะ คือเฮ็ดดอกบัวทั้งหมด4ชั้นเนาะครับ ปกติก็มีแต่3ชั้นเนาะ ดอกบัวปกติ3ชั้น แต่แอดมาเฮ็ดเป็น4ชั้นเนาะครับเฮ็ดบ่คือผู้ใดเนาะเฮ็ดบ่มีผู้ใดคือก็ว่าได้เนาะ ครับเป็นท่อเนาะครับ เป็นท่อส่วงท่อลงมาหมอง ทางต่ำลงมานี่ก็สิเฮ็ดท่าสีเป็นคล้ายคือสายดอกบัวเนาะครับเนาะ ตัวจีบดอกบัวก็สิเฮ็ดเป็นดอกบัวคล้ายๆคือสายดอกบัวเนาะครับ ครับผ้าส้มดอกบัวเนาะครับ ผ้าส้ม ทั้งหมดก็สี่ชั้นเนาะครับ ชั้นแรกนะครับชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นที่สี่เนาะครับ เข้าไปทางในก็เป็นหมากเนาะครับเป็นหมากเป็นในพร้อม เพิ่นก็สิเหยียบอยู่หมากบัวเนาะก็สิเป็นในเนาะ แตงเฮ็ดให้เป็นใน ช่วงนี้ก็เฮ็ดรอบไปแล้วครับรอบไปแล้ว ก็เหลือแต่1 2 3 4ดอกที่ได้ปั้นเนาะ โปกปูนไว้ที่ได้ปั้น4ดอกเนาะ ครับช่วงค่ำมานี่ก็คงที่แล้วเนาะ ช่วงนี้ตะเวนกำลังติตกดิน ครับคือตีนพระพุทธเจ้าน้อยเนาะครับเนาะ ตีนยุ่มๆเพิ่นว่าตีนแยงๆยุ่มๆเนาะทางพี่ก็แยงขึ้น ทางนี้ก็แยงเนาะ ครับเป็นขาเป็นป้องเป็นป้องเนาะขาเพิ่นอ้วน นิ้วมือเพิ่นเนาะครับ ถ้าสีเนื้อสีหยังเขาก็คงติเป็นตะเบิงเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ทาสีเนื้อเท่าใดเนาะก็เลยเป็นปูนอยู่ก็เลยบ่ทันรู้จักว่างามส่ำใดเนาะ ครับคือมื้อนี้ก็ ดอกบัวเนาะครับเตียวให้แล้วเนาะ คือมื้อวานนี่ก็มาแตะบ้านเนาะครับ เมียบ้านได้2มื้อเนาะ มาเฮ็ดมื้อวานนี่ก็กับมื้อนี้ ก็เตียวให้แล้วเนาะ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดหมากเนาะครับมื้ออื่นสิเฮ็ดเป็นหมาก เป็นหมากแล้วก็เป็นมีในพร้อมเนาะครับมีใน แล้วก็สิเฮ็ดแล้วก็สิคัด แล้วก็สิได้เฮ็ดไก่ต่อเนาะครับไก่2ตัวความสูงของไก่ก็2 เมตรเนาะ ก็สิเฮ็ดไปทีละตัวเนาะ ทางพี่ก็ ตัวที่สองนะครับด้านโพ้นเนาะตัวที่สอง ครับปู่ทวดสวยงามเนาะครับเนาะ ปู่เวสสุวรรณ อันนี้เพิ่นก็ติด ปูนเอาดินใส่ข้างในเต็มเนาะให้เสมอกันก็มองแท่นพระ ปู่เวสสุวรรณเนาะ ครับแท่นที่สองนะครับทางนี้เนาะแท่นที่สอง คือช่วงนี้ก็เฮ็ด ดอกบัวก็ที่แล้วมื้ออื่นเนาะครับของที่แล้วอยู่ดอกมื้ออื่นเพราะว่าเดี๋ยวตะหมากเนาะ ครับตัวที่สองทางนี้เนาะ อันนี้หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ มีแต่ฝนหลายเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็ปล่อยไว้ซะกัน ว่าที่พ้นหัวใจกับฝนก็ลิ้นมา บางหันก็คือมาว่าติตกอยู่เนาะครับพอตก เกียบตกนะครับเกียบตกขึ้นมาแดมาทางสามหมอ ก่อนบางไงบางหันเนาะว่าติตก นี่ก็คือเพิ่นผิวสีไว้เนาะแอดจังที่มาแต่งที่หลังอีกทีนึงเนาะ เพิ่นผิวไว้ให้ ครับเพิ่นผิวสีไปเนาะ อันนี้ก็คือ เทพนมเนาะครับเนาะเป็นหงส์ เจ้าจินรีเนาะเจ้าจินรี ครับ เจ้าจินรีส้มแผงหลังพญานาคเนาะครับเนาะ ตัวที่สองสีเขียวนั่นแอดก็ติดแต่ง แอดก็ติดแต่งให้ใหม่เนาะเพ่นสีให้คล้ายๆคือให้เป็นมิติอีกหน่อยเนาะ สีส้มแล้วก็สีทองปลายแดงเนาะ ที่ให้เป็นมิติอีกหน่อย ครับทางนี้ก็คือ แอดกับปั้นไว้3 ปีแล้วองค์ใหญ่เนาะ ดอกบัวเฮ็ดบ่คือไผเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดคือ ดอกบัวบาน พระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะเพิ่นก็นั่งดอกบัวบาน ครับ3 องค์ พระปางสะดุ้งม่านเนาะเฮ็ดปั้นไว้3 ปีแล้ว องค์ที่สามเนาะครับเนาะ องค์ที่สามทางนั้นก็เฮ็ดพญานาคแล้วก็ ลงไปบ้านน้อยนาดูนเนาะครับ ไปบ้านน้อยนาดูนไปเฮ็ดถ้ำ ปั้นถ้ำแล้วก็ไปน้องธรรมาเนาะครับ ไปน้องธรรมาแล้วก็ไปน้อง ดงสมบูรณ์ทางอำเภอทากันโท ไปดงสมบูรณ์แล้วก็ มาพ่อพรเจริญสามไส้เนาะจังขึ้นมาคำเลาะจังได้ขึ้นมาหอดผีเนาะ ก็ติดต่องานไปอีกหลายอยู่เพราะว่าเขาเจ้าอยากได้เนาะครับเลย ได้ไปเรื่อยเนาะ กันแล้วนี้เนาะครับแล้วนี้ก็ที่ควมไป ดงสมบูรณ์อีกคือเก่าเนาะครับเพราะดงสมบูรณ์เพิ่นยังถ่ายเนาะ กันแล้วไก่สองตัวเนาะ แล้วไก่แล้วก็ดิบ ไปดงสมบูรณ์ ครับเมื่อเช้านี้ทั้ง เก ปณิดา ทั้งน้ำแข็งเนาะ เฒ่าแก่น้ำแข็งเกปณิดาเนาะ เพิ่นก็มาเก็บเห็ดเพาะอยู่นี่ก็ยังได้อยู่เมื่อเช้าอยู่เนาะ เห็ดเพาะกำลังตีออกอีกครับ คันมีฝนมาห้วยอีกก็คงตี ใหญ่เนาะตีใหญ่เพราะว่ามื้อเช้านี่ลูก นี่หน่อยก็ยังนี่หน่อยหลายอยู่เนาะลูกหน่อยมัน คือ ดอกน้อยเนาะดอกน้อยก็ยังหลายอยู่มีแต่ดอกอ่อนๆอีกบ่โดนมือคันมีฝนมาห้วยมาลีนี่เล็กน้อยแห่งที่ใหญ่ไว้เนาะ ก็ติเบิดอีก เมืองหันก็ออกหลายคัก คันฝนมาห้วยให้บาดนี้แห้งที่หลายคักเฮ็ดว่าเนาะ พอมีหอดห้อยปลายมีดแหลมของ ผีแม่หมายเนาะ เห็นเจ็ดแปดอันเนาะครับเสียบเขาเจ้าเสียบปลายคล้ายๆคือจังมีดแหลมเขาเสียบลงดินนี่เนาะ เฮ็ดเห็นหลายอันครับอยู่รอนี่ละ อยู่รอใกล้นี่ มองเก็บเห็ดนี่ละ เพราะว่าคันเป็นลักษณะนี้ เห็ดเพาะยังที่ออกหลายเนาะครับ คันเป็นลักษณะนี้เนาะ ส้มอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ส้มอีกทีหนึ่งถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าเฮ็ดบ่คือผู้ใดเฮ็ดเป็นจีบเนาะเฮ็ดบ่มีผู้ใดคือครับ เฮ็ดให้เป็น ศิลปะของแอดต่างหากเนาะออกไอเดียออกมาเฮ็ดแบบบ่มีผู้ใดคือเนาะครับเนาะ ปกติก็ที่เป็นลักษณะนั้นเป็นพิมพ์เทบอกเอา ที่เป็นลักษณะนั้นเนาะ อันนี้ที่บ่คือผู้ใดเนาะครับเนาะ ซีซั่น ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ส่งสังวาลงานปั้นก็ที่เอาสรรหาจึงต่างไม่ทันผู้ส้มส้มกัน ถ้าถูกใจอยากได้ไปปั้น ก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทรกับ0627269206เนาะครับเบอร์โทรเนาะ ถ้าสนใจเนาะ ปั้นได้ทุกอย่างครับ สวัสดีครับ